สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาหาหลักหน่วยล่างงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 นะคะ ก็จะเป็นสูตรเดิมที่เข้าในงวดวันที่ 2 พฤษภา 2 สูตรและก็สูตรใหม่อีก 3 สูตรรวมเป็น 5 สูตรนะคะก็เรามาดูค่ะว่าสูตร เดิมจะมีสูตรไหนบ้าง สูตรนี้นะคะที่เข้าในงวดวันที่ 2 พฤษภางวดวันที่ 2 พฤษภาเลขที่ออกก็คือ 18 หลักหน่วยคือ 8 นะคะก็สูตรนี้ก็เข้านะคะสูตรนี้เข้ามาแล้ว 14 งวดรวมทั้ง ของงวดวันที่ 2 พฤษภานะคะเป็นคำนวณ 16 งวดเข้า 14 งวดเรามาดูว่าสูตรนี้จะเข้าต่ออีกไหมนะคะสำหรับสูตรของหลักหน่วยล่างงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 นะคะสำหรับสูตรที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นสูตรนี้ซึ่งในคลิปนี้เราจะให้ไว้ที่ 3 สูตรตัวที่มันชนกันมันไม่เข้าเลยนะคะมันเข้า สูตรเดียวก็คือสูตรนี้นะคะ7 8 9 1 4 ก็ถือว่า เข้ามาเพียงแค่สูตรเดียวอีก 2 สูตรนั้นหลุดไปนะคะมีทั้งหมด 5 สูตรเข้า 2 สูตรนะคะสำหรับสูตรเดิมของหลักหน่วยล่างงวดวันที่ 2 พฤษภาที่เข้ามาทีนี้เราจะมาดูว่า 2 สูตรที่ เข้างวดวันที่ 2 มันจะเดินต่อได้อีกไหมนะคะค่ะเรามาดูว่าสูตรเดิมจะเดินต่อได้อีกไหมทั้ง 2 สูตรนะคะแต่ว่าเราเริ่มมาเรียงตั้งแต่สูตรใหม่ไปก่อนนะคะ สูตรใหม่สูตรแรกนะคะเป็นสูตรที่ เข้ามาแล้ว 10 งวดยังไม่เคยหลุดนะคะมีเลขเด่นอยู่ 5 ตัว อันนี้อาจจะไม่ได้เขียนขีดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะเลขเด่นของเราจะใช้ หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยของ 3 ตัวครั้งที่ 2 บวกกันนะคะ 10 ร้อยหน่วยบวกกันนะคะหลักร้อยคือ 0 หลักสิบคือ 1 หลักหน่วยคือ 3 แบบนี้นะคะ0บวก1บวก3ได้เท่ากับ 4 เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวก1ได้ 5 เลขเด่นตัวที่3บวก2ได้ 7 เลขเด่นตัวที่4บวก1ได้ 8 เลขเด่นตัวที่5บวก1ได้ 9 สูตรนี้จะมีเลขเด่นอยู่ 5 ตัวนะคะ4 5 7 8 9 คือเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 สูตรใหม่สูตรที่ 1 นะคะเรามาดูสูตรที่ 2 ต่อนะคะสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 นี้ดูเส้นสีเขียวข้างบนนี้นะคะเราจะใช้ หลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่1นะคะ หลักหน่วยล่างคือ6หลักร้อยครั้งที่1คือ1 6บวก1ได้เท่ากับ7เป็นเลขเด่นตัวแรกสูตรนี้ก็มีเลขเด่น5ตัวเหมือนกันนะคะ เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1ก็เป็น8เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่3ได้11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่1ได้2เลขเด่นตัวที่5บวกค่าคงที่1ได้3เราได้เลขเด่นครบ5ตัวแล้วนะคะสูตรนี้ก็คือ7 8 1 2 3นะคะเป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่2พฤษภาคม64สูตรที่2นะคะต่อไปดูสูตรที่3สูตรที่3ให้ดูเส้นสีน้ำเงินนะคะ เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะเราจะใช้ หลัก10ล่าง บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่1และก็บวกด้วยหลัก10ของ3ตัวครั้งที่2หลัก10ล่างคือ5หลักร้อยครั้งที่1คือ1บวกด้วยหลัก10ของครั้งที่2ก็คือ1 5บวก1บวก1ได้เท่ากับ7เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวก1ได้8เลขเด่นตัวที่3บวก3ได้11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1เลขเด่นตัวที่4บวกอีก3นะคะก็คือ1บวก3ได้เท่ากับ4สูตรนี้จะมีเลขเด่นเพียงแค่4ตัวเท่านั้นนะคะก็คือ7 8 1และ4เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่2พฤษภาคม64สูตรที่3นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะสำหรับสูตรนี้ ก็เข้ามาแล้ว9งวดยังไม่เคยหลุดนะคะตั้งแต่วันที่30ธันวาคม63นะคะต่อไปเรามาดู สูตรเดิมนะคะสูตรเดิมสูตรแรก ดูเส้นสีแดงนะคะ เส้นสีแดงตรงนี้นะคะเราใช้ หลัก10ล่าง บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่4ค่ะ หลัก10ล่างก็คือ5บวกหลักร้อยครั้งที่4ก็คือ2 5บวก2ได้เท่ากับ7เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวก1เป็น8เลขเด่นตัวที่3บวก1เป็น9เลขเด่นตัวที่4บวก2เป็น11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1เลขเด่นตัวที่5เราจะบวก3นะคะ1บวก3ได้เท่ากับ4สูตรนี้จะมีเลขเด่นอยู่5ตัวนะคะก็คือ7 8 9 1และ4เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่2พฤษภาคม64สูตรใหม่ สูตรเดิมนะคะอันนี้เป็นสูตรเดิมสูตรที่1เมื่อเราได้4สูตรแล้วต่อไปเรามาดูสูตรที่5ก็คือสูตรเดิมสูตรที่2นะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้ว14งวด ก็มีโอกาสมาครบ10หน่วยก็บ่อยนะคะสำหรับแต่ละสูตรนะคะ สูตรนี้ให้ดูเส้นสีเขียวนะคะเส้นสีเขียวข้างบนตรงนี้นะคะ เราใช้หลักร้อยของ3ตัวครั้งที่2บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่3แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่4นะคะหลักร้อยครั้งที่2คือ0หลักหน่วยครั้งที่3คือ8บวกหลักหน่วยครั้งที่4ก็คือ4 0บวก8บวก4ได้เท่ากับ12เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ2เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่2เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่8นะคะ2บวก8ได้เท่ากับ10เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ0เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่4 0บวก4ได้เท่ากับ4เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่2 4บวก2ได้เท่ากับ6เลขเด่นตัวที่5บวกค่าคงที่2 6บวก2ได้เท่ากับ8สูตรนี้ก็มีเลขเด่นอยู่5ตัวนะคะก็คือ2 0 4 6และ8เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่2พฤษภาคม64สูตรที่5นะคะเมื่อเราดูทั้ง5สูตรนี้นะคะทั้ง5สูตรนี้ตัวที่มันชนกันครบทั้ง5สูตรก็มีแค่ เลข8ตัวเดียวนะคะมีแค่เลข8ตัวเดียวนะคะ นี่นะคะผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ18หลัก หน่วยก็คือ8นะคะสูตรที่1มี8นะคะส่วนสูตรที่2ก็มี8สูตรที่3ก็มี8สูตรที่4ก็มี8สูตรที่5ก็มี8นะคะมันเข้า ทั้ง5สูตรนะคะ ในงวดของวันที่2พฤษภาคม64สูตรเดิม2สูตรแล้วก็สูตร ใหม่3สูตรรวม5สูตรนะคะต่อไปเรามาดูงวดวันที่16พฤษภาคม64ทั้ง5สูตรนี้จะมีตัวไหนที่ชนกันครบไหมครบทั้ง5สูตรหรือไม่นะคะหรือว่าถ้าชนไม่ครบมีตัวไหนที่มันรองลงมานะคะเรามาดูสูตรแรกนะคะสูตรแรก ของเรานะคะเราใช้ หลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่2นะคะ หลักร้อยคือ0นะคะ หลักสิบคือ1หลักหน่วยครั้งที่2ก็คือ8นะคะ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4อันเนี้ยที่เป็นแบบนี้มีเพื่อนๆยังสงสัยอยู่นะคะ3ตัวครั้งที่1 3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือมันออกครั้งที่1จริงๆ3ตัวหน้าครั้งที่2ก็คือออกครั้งที่2จริงๆส่วนเลขท้าย ครั้งที่ 1 ก็คือออกครั้งที่ 1 จริงๆ ครั้งที่ 2 ก็คือครั้งที่ 2 จริงๆ เรา เรียงลำดับจากการออกรางวัลจริงนะคะ ไม่ได้เรียงตามเรียงเบอร์หรือว่าการตรวจรางวัลจากเว็บต่างๆนะคะ ขอให้เพื่อนเข้าใจด้วยนะคะสำหรับการเรียงลำดับของ 3 ตัวนะคะ เลขท้าย 3 ตัวทั้ง 4 ครั้งเนี้ยเรียงลำดับครั้งที่ 1 2 3 ครบนะคะ ตามลำดับการออกรางวัลนะคะเรามาเริ่มของเราต่อเลยนะคะ0บวก1บวก8ได้เท่ากับ 9 เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวก1ได้ 10 เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ 0 เลขเด่นตัวที่3บวก2 0บวก2ได้เท่ากับ 2 เลขเด่นตัวที่4บวก1ได้เท่ากับ 3 เลขเด่นตัวที่5บวก1ได้เท่ากับ 4 ก็จะมีเลขเด่น5ตัวก็คือ 9 0 2 3 4 นะคะ 90234 เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่าง งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 สูตรที่ 1 นะคะ ต่อไปดูสูตรที่ 2 เลย สูตรที่ 2 เส้นสีเขียวข้างบนตรงนี้นะคะ เราจะใช้ หลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักร้อยของ 3 ตัวครั้งที่ 1 นะคะ หลักหน่วยล่างคือ 8 หลักร้อยครั้งที่ 1 คือ 3 8บวก3ได้เท่ากับ 11 เป็นเลขเด่นตัวแรก เอาเฉพาะหลักหน่วยมานะคะ เลขเด่นตัวที่2บวก1ได้ 2 เลขเด่นตัวที่3บวก3ได้เท่ากับ 5 เลขเด่นตัวที่4บวก1ได้เท่ากับ 6 เลขเด่นตัวที่5บวก1ได้เท่ากับ 7 ก็จะได้เลขเด่นครบ5ตัวแล้วนะคะ ก็คือ 1 2 5 6 7 เลขเด่นของหลักหน่วยล่าง งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 สูตรที่ 2 นะคะ ต่อไปดูสูตรที่ 3 นะคะ สูตรที่ 3 ดูเส้นสีน้ำเงินข้างล่างนะคะ เส้นสีน้ำเงินข้างล่างตรงนี้นะคะ เราใช้หลัก 10 ล่างบวกด้วยหลักร้อยของ 3 ตัวครั้งที่ 1 แล้วก็บวกด้วยหลัก 10 ของ 3 ตัวครั้งที่ 2 นะคะ หลัก 10 ล่างคือ 1 หลักร้อยครั้งที่ 1 คือ 3 บวกหลัก 10 ครั้งที่ 2 คือ 1 นะคะ1บวก3บวก1ได้เท่ากับ 5 นะคะ 5 เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวก1ได้เท่ากับ 6 เลขเด่นตัวที่3บวก3นะคะ6บวก3ได้เท่ากับ 9 เลขเด่นตัวที่4บวกอีก3นะคะ9บวก3ได้เท่ากับ12เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ2สูตรนี้มีเลขเด่นเพียงแค่3ตัว มีเลขเด่นเพียงแค่4ตัวเท่านั้นนะคะก็คือ5 6 9 2เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่16พฤษภาคม64สูตรที่3นะคะต่อไปเรามาดูสูตรที่4กันเลยนะคะสูตรที่4ดูเส้นสีแดงนะคะ เส้นสีแดงข้างบนนี้นะคะเราใช้หลัก10ล่างบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่4นะคะหลัก10ล่างคือ1หลักร้อยครั้งที่4ก็คือ1 1บวก1ได้เท่ากับ2เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ เลขเด่นตัวที่2เราจะบวกค่าคงที่1ก็ได้3เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่1ได้4เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่2ก็ได้เท่ากับ6เลขเด่นตัวที่5บวกค่าคงที่3ได้เท่ากับ9มีเลขเด่นครบ5ตัวแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้ก็คือ2 3 4 6และ9เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่16พฤษภาคม64สูตรที่4หรือว่าเป็นสูตรเดิมของงวดวันที่2พฤษภาคมนะคะทีนี้ดูสูตรที่5ต่อนะคะสูตรที่5ดูเส้นสีเขียวตรงนี้นะคะดูเส้นสีเขียวตรงนี้เราใช้หลักร้อยของ3ตัวครั้งที่2บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่3แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่4นะคะหลักร้อยครั้งที่2คือ0หลักหน่วยครั้งที่3คือ8บวกหลักหน่วยครั้งที่4ก็คือ9 0บวก8บวก9ได้17เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ7เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่8นะคะ7บวก8ได้เท่ากับ15เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ5เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่4นะคะ5บวก4ได้เท่ากับ9เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่2 9บวก2ได้เท่ากับ11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1เลขเด่นตัวที่5บวกค่าคงที่2 1บวก2ได้เท่ากับ3ค่ะ ก็จะได้เลขเด่น5ตัวสำหรับสูตรนี้ก็คือ7 5 9 1 2 3เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่16พฤษภาคม64สูตรที่5หรือเป็นสูตรเดิมของงวดวันที่2พฤษภานะคะเมื่อเรามาดูทั้ง5สูตรแล้วมีตัวไหนที่มันชนกันครบทั้ง5สูตรบ้างไหมคะ เอาละค่ะ เอาละค่ะตัวที่ชนกันครบทั้ง5สูตร มีไหมท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่ามีตัวไหนที่ชนกันครบ5สูตรหรือว่าตัวไหนที่มันชนกัน มากที่สุดนะคะ ปรากฏว่าตัวที่มันชนกันครบทั้ง5สูตรนั้น ไม่มีเลยนะคะไม่มีตัวไหนที่ชนกันครบ5สูตรนะคะมีแต่ตัวที่ชนกัน ที่4สูตรนะคะมี9 1 2 3 4สูตรตัวแรกก็คือ9ที่ชนกันครบ4สูตรนะคะตัวที่2ก็คือ2นะคะ2ชนกัน4สูตรนะคะ หลังจากนั้น มันก็ตัวที่ชนกันครบ4สูตรมีเพียงแค่ 2ตัวนะคะ ฉะนั้น 2ตัวนี้ถ้าสมมุติว่ามันไม่มา เราก็จะให้เลขรองไว้นะคะเลขรองเพื่อกันพลาดนะคะ เพราะว่าบางครั้งตัวที่ชนกันมากที่สุดอาจจะไม่มาก็ได้อาจจะเป็นตัวที่รองลงมาก็ได้นะคะบางทีมันก็ไปติดเลขดับ หรือว่ามัน สูตรมันอาจจะหลุดไปนะคะทีนี้ตัวที่มันชนรองลงมาก็คือ3นี้ได้เพียงแค่3 3ได้3สูตรนะคะ3ได้3สูตร0มีสูตรเดียว4มี2สูตร1มี2สูตร5มี3สูตร6มี1 2 3สูตร ครบไหมคะครบไหม โอเคค่ะมี7 2สูตร น่าจะครบเนาะทีนี้ ตัวที่ เด่นมากที่สุดนะคะตัวที่เด่นมากที่สุดก็คือ9กับ2ในหลักหน่วยล่างนะคะ9กับ2เด่นมากที่สุดตัวรองลงมาก็คือ3 5และ6นะคะ3เพื่อนๆชอบตัวไหนบ้างคะชอบไหมสำหรับ9หรือ2นะคะหลักหน่วยล่างนะคะแต่ถ้า9กับ2ไม่มาโอกาสที่จะมาอีกต่อไปก็คือน่าจะเป็น3 5หรือ6นะคะที่เป็นตัวที่รองลงมาจากเลขที่มันเด่นที่สุด ใน หลักหน่วยล่างจาก5สูตรนะคะจาก5สูตรที่ได้ทำไว้แล้วนะคะ ค่ะก่อนอื่นเรามาดูสถิติของสูตรแรกก่อนนะคะสูตรแรกก็เข้ามาตั้งแต่วันที่16นะคะ วันที่16ธันวาคมสูตรนี้10งวดยังไม่เคยหลุดนะคะมีเลขเด่นอยู่5ตัวนะคะก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องยังไม่หลุดนะคะสำหรับสูตรนี้ ก็งวดวันที่2พฤษภาคม8ก็เข้ามาในหลักหน่วยนะคะก็ถือว่าค่อนข้างเดินดีนะคะสำหรับสูตรนี้10งวดรวดยังไม่เคยหลุดนะคะแล้วก็สูตรที่2นี้นะคะสูตรที่2คำนวณ13งวดเข้า12งวดหลุด1งวดนะคะมันเริ่มเข้าตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายน63มีเลขเด่นเพียงแค่5ตัวเท่านั้นนะคะก็เข้ามาต่อเนื่องแล้วมันจะหลุดในงวดของวันที่17มกรานะคะหลุดวันที่17มกราคม64นะคะหลังจากนั้นวันที่1กุมภามันก็เริ่มเข้ามาใหม่นะคะ เริ่มเข้ามาใหม่อย่างต่อเนื่องยังไม่เคยหลุดอีกนะคะหลังจากที่มันหลุดไป1งวดนะคะ ล่าสุดวันที่2พฤษภาคม78123มันก็เข้ามานะคะเข้ามาใน หลักหน่วยล่างได้นะคะแล้ววันที่16พฤษภานี้ 1 2 5 6 7 นี้จะเข้าหรือไม่ เราก็ไปลุ้นกันนะคะว่ามันจะเดินต่อได้เป็นงวดที่ 13 ได้หรือเปล่านะคะ สูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกัน ไม่การันตีว่ามันจะถูก 100% ขอให้เพื่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับสูตรที่ 3 สูตรนี้ 9 งวดยังไม่เคยหลุดเช่นกันนะคะ มีเลขเด่นเพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้น เริ่มเข้าตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 63 นะคะ 9 งวดยังไม่หลุดเลยนะคะ มีเลขเด่น 4 ตัว ก็เริ่มเข้ามาอย่างดีนะคะ เดิน มาเรื่อยๆนะคะ แล้วงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 นี้ 5692 จะเข้าหรือไม่ ถ้าเข้าจะเป็นตัวไหนที่เข้า แล้วจะเข้าถึงงวดที่ 10 ได้ไหมสำหรับสูตรนี้นะคะ ต่อไปดูสูตรที่ 4 นะคะ สูตรที่ 4 ซึ่งเป็นสูตรเดิมของงวดวันที่ 2 พฤษภาที่เข้ามานะคะ 14 งวดนะคะ เข้า 13 งวด มันหลุด งวดหนึ่งคือวันที่ 1 ธันวานะคะ มันเริ่มเข้าตั้งแต่วันที่ 16 ตุลานะคะ สูตรนี้มีเลขเด่นอยู่ 5 ตัว ก็เข้าอย่างดีนะคะ หลุดวันที่ 1 ธันวา หลังจากนั้นก็เข้ามาต่อเนื่องเลยวันที่ 16 ธันวา ก็ 10 งวดรวดแล้วที่ยังไม่เคยหลุดนะคะสำหรับสูตรนี้ 10 งวดรวดยังไม่หลุดนะคะ แล้วงวดของวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ 2 3 4 6 9 จะเข้าไหม เราก็ไปลุ้นกันนะคะ เราไปลุ้นกันว่ามันจะเข้าต่อได้อีกไหมสำหรับสูตรของเรานะคะ ต่อไปดูสูตรที่ 5 นะคะ สูตรที่ 5 เป็นสูตรเดิมของงวดวันที่ 2 พฤษภาที่เดินดีนะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้ว 14 งวด เราคำนวณ 16 งวดนะคะ หลุด 2 งวดก็คืองวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน 63 แล้วก็งวดของวันที่ 16 ธันวานะคะ หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาก็เข้ามาอย่างต่อเนื่อง 9 งวดรวดยังไม่เคยหลุดนะคะ 9 งวดรวดยังไม่เคยหลุด มีเลขเด่นเพียงแค่ 5 ตัวเท่านั้น แล้วงวดของวันที่ 16 พฤษภาคม 64 นี้ 75913 จะเข้าอีกไหมนะคะ ถ้าเข้าก็จะเป็นงวดที่ก็ถ้าเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่ 15 แล้วสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็หวังว่า มันคงจะเข้าดีนะคะสำหรับสูตรของเรานะคะ หวังว่าอย่างน้อยถึงตัวที่มันชนกันเด่นๆ 9 กับ 2 ไม่เข้า ตัวที่รองลงมา 3 5 6 เนี่ยน่าจะมานะคะ แต่ว่าเราก็เล็งไว้ที่ 9 กับ 2 ไว้ก่อนนะคะสำหรับหลักหน่วยล่าง ทีนี้เมื่อเราได้หลักหน่วยล่างแล้ว เราก็ลองไปเทียบชนกับหลัก10นะคะ หลัก10ที่เราได้เด่นๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยดูสำหรับสูตรหลัก10นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูวิธีทำได้ใน ช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านของเรานี้นะคะ เป็นหลัก10ลงให้แล้ว 2 คลิปนะคะ ทีนี้เลขหลัก10ที่เด่นๆของเราก็คือ4กับ8ถ้าสมมติว่าเราเอาเฉพาะ4กับ8ทดลองนะคะ ทดลองเพื่อนๆลองดูนะคะว่า จะ ชอบไหม ถ้าชอบก็ตามได้ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ทดลองเอา4กับ8มาจับนะคะ มันก็จะได้4 9 42 43 45 46 นะคะ แล้วก็ 89 82 83 85 86 อันนี้ตัวที่เด่นๆที่สุดของเราก็จะเหลือเพียงแค่ ถ้าเราเอาเฉพาะตัวที่มันเด่นที่มันชนกันมากที่สุดนะคะ ก็คือ 49 42 89 82 นะคะ ถ้าเรามีแต้มก็ลองเอาแต้มมาตัดนะคะ อันนี้ทดลองจับให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆ จะถูกหรือไม่ถูกนั้นไม่ทราบนะคะ ถูกหรือไม่ถูก จะเข้าหรือไม่เข้านั้นไม่ทราบ แต่ว่าเราเอาเพียงแค่หลัก10ที่มันเด่นที่สุดก็คือ 8 กับ 4 มาลองจับคู่กับหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยของเรามีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ แล้วก็ตัวที่มันเด่นที่สุดก็คือ 9 กับ 2 ซึ่ง คู่ของเราที่จับได้มันก็ไปเมื่อเราไปเทียบกับสูตรของวันอาทิตย์นะคะ สถิติของวันอาทิตย์ในเลขล่างนะคะ ในเลขล่างวันอาทิตย์เลขที่เด่นที่สุดของวันอาทิตย์ก็คือ 9 กับ 8 นะคะ รองลงมาก็คือ 2 0 และ 5 ซึ่งมันตรงกับตัวของสูตรเราเลยนะคะ ทั้งหลักหน่วยและหลัก10นะคะ เด่นที่สุดในหลัก10ก็คือ 9 8 และ 4 รองมาก็คือ 7 กับ 2 นะคะ ส่วนหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ 5 9 0 รองลงมาก็คือ 2 กับ 8 นะคะ ก็เมื่อตัวที่ มัน มีในสูตรของเราก็คือ 8 9 4 9 4 2 8 2 เนี่ยนะคะ ที่ 4ชุดนี้นะคะ มันไปชนกับ สถิติที่ออกบ่อยในวันอาทิตย์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หวังว่า สูตรทุกสูตรที่ให้ มันจะมีสูตรที่เข้าบ้างนะคะ ก็ขอให้เพื่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จะเข้า หรือจะหลุดนั้นยังไม่มีใครตอบได้นะคะ จะถูกหรือจะผิดนั้นต้องขออภัยด้วย เพราะทุกอย่างพูดไปตามสูตร ทุกอย่างพูดไปตามตัวเลขที่มีที่เกิดขึ้นแล้วในงวดก่อนๆนะคะ เอามาเข้าสูตรมาคำนวณให้เพื่อนๆได้ดู เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่การันตีว่ามันจะถูก 100% ถ้าเพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้ว ชอบหรือไม่ชอบก็ค่อยตัดสินใจเอานะคะ แล้วทีนี้นะคะ ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่างๆ ในสูตรต่างๆที่จะลงให้ท่านผู้ชมต่อไปนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ามีข้อติชมอย่างไรก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้ เพราะดิฉันอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาตอบให้เท่านั้นเองนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์แต่ไม่มีเวลา ที่จะพิมพ์ตอบให้นะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่สามารถตอบได้ใน คลิปต่อไปก็จะพูดตอบแบบนี้ละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าวันที่ 16 พฤษภาคม 64 จะ ทำให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีค่ะ